มีหลายนามเรียบร้อยนะ มีไหม
เฮ้ยไม่ไปเหรอไปนี่ ไปสิ
คลิปนะ ถ้าที่ชอบคลิปเป็นยาลองเอาคลิปก่อน
ก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่แรกครับ ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ คู่แรกเป็นทางด้านของแสนไกลครับเอาชนะคะแนนด้านของเพชรตรีไปนะครับเรามาดูบรรยากาศหลังเกมคู่แรกครับ
กรรมการเกียรติ ให้ฝ่ายแดง50คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน46คะแนน และกรรมการชัยวัฒน์ศรีวัฒนาให้ฝ่ายแดง50คะแนน
แสนไกล เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมครับ แสนไกลเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็เหนื่อยนิดหน่อย
หยุดหน่อยครับหยุดนาน
หยุดนาน
เราหยุดไปกี่เดือนนะ
ประมาณ2 ปี
3 ปี
สอง
ปีโอ้2 ปีกลับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ยังไม่เท่าไรครับยังอืด
ยังอืดอยู่นะ
ต้องแก้ไขก่อนครับ
เรื่องร่างกายตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ50-60
50-60อยู่นะ
กลับมาไฟแรกก็
ไม่แรก ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะ วันนี้ถือว่าโอเคผลงานนะ เราน้ำหนักนี่ วันนี้ต่อยเท่าไหร่นะ
112
112แต่น้ำหนักของเราต่ำสุดนี้ได้เท่าไหร่
110 109
ก็ขยับนิดนึงนะวันนี้ก็เดี๋ยว ยังใหญ่อยู่นะ ก็ยังทำได้ต่ำกว่านี้
ครับทำได้ครับ
เป็นไงเกมบนเวทีนี่เรามั่นใจช่วงนี้
ก็ ช่วงปลายยก3ก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ปลายยก3มั่นใจเลยนะ วันนี้ก็เอาชนะแล้ว อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ นายกที่คอยเป็นกำลังใจให้ที่ให้โอกาสผมมาอีกรอบครับ
ฝาก FC ช่วยติดตามไปต่อไป
ก็ ฝากทุกคน MC ทุกคนครับช่วยติดตามจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับทางด้านของเจ้าแสนไกลครับคู่แรกวันนี้ครับก็เอาชนะคะแนนด้านของเพชรตรีครับคู่แรกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าเพชรตรีกันบ้างครับ
ปรับปรุงแก้ไขได้
เพชรตรีเป็นไงบ้างวันนี้
นี่ สู้ความเก่าไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้นะครับ เป็นในเกมเราคิดว่าเราไปแพ้ช่วงไหนนะ
ช่วงยก3แล้วครับ ครับ
เราแพ้ลูกไหน
ใช้ลูกเตะขวาครับ
คือเขายาวกว่านะ
ครับ
คิดว่าเราไปปรับปรุงลูกไหนบ้างไป
ลง หลายอย่างอยู่ครับ
เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
น้ำหนักนี้แหละครับ
น้ำหนักนี้ได้นะ วันนี้ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้าง
โทษหัวหน้าค่ายแล้วก็ ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ฝาก FC ช่วยติดตามเพื่อจะไปไหน
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาพักผ่อนครับ ก็วันนี้ ก็ถือว่าตัวเล็กกว่าสั้นกว่านะครับเจ้าแสนไกรนี่ออกแข้งดักครับดักเตะแข้งครับก็เอาชนะไปแบบ น่าจะขาดเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมคู่แรกครับก็ทางด้านของแสนไกลครับเอาชนะคะแนนทางด้านของเพชรตรีไปครับคู่แรกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคู่ที่2ครับโอโนทีนก่อนครับเดี๋ยวจากคู่ที่2เรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ